แค่ตอบแชทงานช้า เลยถูกมองว่าเป็นคนไม่ทุ่มเท เทคโนโลยีต่างๆ มันทำให้งานเนี่ยมันเข้าถึงเราง่ายมากนะครับ แล้วหัวหน้าหลายคนนะครับก็อาศัยตรงนี้แหละครับ ที่แจกงานนะครับ ส่งงานหรือว่าตามงานลูกน้องนะฮะ มันเลยทำให้เกิดปัญหาลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวของน้องท่านหนึ่งนะฮะ เล่าสู่กันฟังผ่านช่องทาง inbox ของเพจของเรานะครับ เขาว่าอย่างนี้ครับ เขาบอกว่า พี่คะ หนูรู้สึกว่าชีวิตไม่เคยเลิกงานได้จริงๆเลยค่ะ ถึงเวลาเลิกงานแล้ว แต่หัวหน้าก็ยังทักมาในไลน์ในเรื่องงาน พอหนูตอบช้า เขาก็จะหาว่าหนูอะไม่ใส่ใจ ไม่ทุ่มเทนะครับ แต่ทั้งที่บางครั้งเนี่ย ในระหว่างที่เขาส่งมาเนี่ย หนูกำลังอยู่กับครอบครัวนะครับ ทำงานหรือมีกิจกรรมอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยนะครับ แค่ขอเวลาพักเพื่ออยู่กับครอบครัวบ้าง เออ มัน มัน มันรอกันไม่ได้เลยเหรอนะฮะ อันนี้เขาเข้าใจได้นะครับ แล้วผมว่าคนที่เป็นหัวหน้าต้องเข้าใจมากๆ โดยเฉพาะหัวหน้าบางท่าน ที่อาจจะไม่มีครอบครัวนะ ชีวิตนี้มีแต่งานนะครับ อย่าเอามาตรฐานของตัวเราเนี่ย ไปใช้กับคนอื่นๆนะฮะ เรื่องงานและครอบครัวนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก แล้วมันก็ต้องยอมรับจริงๆนะว่าเดี๋ยวนี้บริหารจัดการกันยากนะฮะ ไอ้เทคโนโลยีการมาของมันเนี่ย มุมหนึ่งก็ช่วยให้ชีวิตการทำงานของเรามันง่ายขึ้น แต่อีกมุมหนึ่งก็คือมันทำให้เส้นแบ่งชีวิตกับงานเนี่ยกลายเป็นเรื่องยากมากยิ่งขึ้น ลองนึกถึงสมัยก่อนนะครับ น้องๆไม่รู้เกิดทันหรือเปล่า ตอนยังไม่มีโซเชียลมีเดีย ไม่มีไลน์ เอ่อ มือถือไม่ได้เป็นสมาร์ทโฟนนะครับ การแบ่งแยกระหว่างงานกับเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องที่บ้านมันง่ายมาก เพราะเมื่อออกจากที่ทำงานแล้วมันจบละนะครับ แต่วันนี้เทคโนโลยีแชทงานใน ไลน์กรุ๊ป ใน ไลน์ส่วนตัวแค่หนึ่งข้อความนะครับ มันเหมือนกับว่าเรากำลังมีความสุขอยู่กับทางบ้านนะ แล้วนายเจ้านายเนี่ยไลน์มาเนี่ย มันโมเมนต์แบบนี้โอ้ผมว่ามันมันคงคงรู้สึกแย่นะครับ แล้วก็การมีมือถือการมี ไลน์กรุ๊ปแบบนี้ มันทำให้เรารู้สึกว่างานมันไม่จบอะในที่ทำงานอะมันเหมือนเราต้องรอพร้อมรับคำสั่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะสุดท้ายผมว่ามันมากเกินไปเหมือนกันนะนะครับ มันอาจจะทำให้เรา อ่อนล้า หมดแรงนะครับ หงุดหงิดง่ายนะฮะ งานมันไม่ได้เยอะอย่างเดียวนะ แต่ว่ามัน มันเหมือนกับว่าสิ่งที่หัวหน้าหรือองค์กรวัฒนธรรมองค์กรทำเนี่ย มันทำให้เราเสียความเป็นส่วนตัวไปนะครับ และเนี่ยพอมันมีมุมมองที่มองว่า เอ่อ ถ้าไลน์มาแล้วไม่อ่านนะครับ กลายเป็นว่าเรากลายเป็นคนไม่ทุ่มเท จะมาวัดได้ยังไงอ่ะ ความไม่ทุ่มเทในระหว่างที่เขาเลิกงานแล้วเงี้ย เออ นะ เพราะองค์กรต่างๆนะครับ มันมีมาตรฐานในการวัดว่าใครตอบเร็ว ใครอ่านเร็ว คือขยันและใส่ใจ ซึ่งจริงๆแล้วนะ ตอบเร็วอ่านเร็วเนี่ยมันไม่ได้บอกเลยนะว่า ไอ้คนที่อ่านเร็วหรือตอบเร็วอะ คุณภาพงานมันใช้ได้หรือเปล่า พอชีวิตมันอยู่ในตรรกะป่วยๆแบบนี้ มันกลายเป็นว่าทุกคนน่ะ ไม่ได้แค่ทำงานเฉพาะที่เขาจ้างนะครับ กลายเป็นว่าต้องอยู่สแตนบายตลอดเวลา สมองแทนที่จะได้แบ่งไปมีความสุขกับครอบครัวบ้าง มันก็กลายเป็นสมองที่ไม่ได้พักอย่างเต็มที่ เพราะงานมันลามมาถึงช่วงเวลาที่เราต้องให้กับตัวเองและครอบครัวนะฮะ พอมันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ประสิทธิภาพการทำงานเราก็ตกนะครับ และไอ้วงจรแบบนี้มันบั่นทอนทั้งร่างกายและจิตใจ ผมไม่อยากใช้คำว่า work life balance นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่ามัน มัน มันไม่ work หรือจะบอก work life integration ในมุมผม ผมก็ว่าก็ยังไม่ถูกต้องซะทีเดียวเนาะ ถ้าเกิดเราบอกว่า work life ทั้ง work ทั้ง life มัน integrate กันเนี่ย มันก็แลดูว่า เออ งานก็เข้ามาได้ตลอดเวลา ใช่ไหม ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีช่วง interrupt บ้าง หยุดบ้าง ผมไม่รู้นะว่าจะใช้คำอะไรที่มันเหมาะที่สุดนะครับ แต่สิทธิ์ในการพักอ่ะ มันเป็นสิทธิ์ มันเป็นสิทธิที่ทุกคนพึงจะต้องมีนะครับ แล้วก็เขาไม่ได้จ้างงานเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ และบริษัทก็ควรจะต้องเข้าใจด้วยคุณไม่ได้จ้างงานเขา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขามีสิทธิ์ที่จะพัก เขามีสิทธิ์ที่จะดีเลย์ เขามีสิทธิ์ที่จะตอบช้าบ้าง ไม่งั้นกฎหมายในยุโรปนะ เช่น เอ่อ ในต่างประเทศ ถ้าผมจำไม่ผิดที่เป็นที่เยอรมันมั้ง เอ่อ นายจ้างมีความผิดนะครับ ถ้าเกิดว่าติดต่อลูกจ้างไม่เป็นการอันควรนะ ในระหว่างที่เขาพักร้อน เอ่อ วันหยุดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ผมเลยมองว่ามันต้องมี optimization ด้วยนะ work life optimization เพราะเราจะได้ปรับสมดุล เพราะสมดุลแต่ละคนมันไม่เหมือน มันไม่เหมือนกันนะ บางคนแฮปปี้นะครับ บางคนไม่ได้คิดมากเนาะ บางคนโอเคกับการที่หัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานส่งไลน์มาขอความช่วยเหลือในวันหยุดเงี้ย ก็ ก็จบไป แต่บางคนที่ไม่โอเคก็ต้องหาจุดสมดุลของตัวเองให้ได้นะครับ บางอย่างอาจจะต้องทำความเข้าใจด้วยว่า เออ เฮ้ย เขาก็ไม่ ถ้าเกิดหัวหน้าไม่ได้ทำแบบนี้เป็นประจำ นานๆมาทีอย่างเงี้ย ก็อย่าไปคิดมันเยอะ แต่ถ้าเกิดมาเป็นประจำมาแบบนี้ทุกวันอย่างเงี้ย ที่เราหยุดเงี้ย เออ อันนี้ก็ต้องคิดแล้วเราว่ามัน มันจะต้องจัดการกับมันยังไง แล้วถ้าเกิดว่าเราเจอแบบนี้เรื่อยๆ เราจะรับมือกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ผมว่าอันที่หนึ่งก็คือต้องจัดการเรื่องของความคาดหวัง หรือว่า expectation ให้มันชัดเจนนะครับ ก็ต้องคุยกับหัวหน้าตรงๆนะฮะ ว่าเฮ้ยเราไม่ได้ลังเลแบบอิดออดหรือจะไม่ตอบ บางทีนอกเวลางานเนี่ยเรามีภารกิจบางอย่างอาจจะตอบช้านิดนึง หรืออาจจะตอบทันทีที่มีเวลาก็ได้นะครับ การสร้างขอบเขตแบบนี้ ผมว่ามันจะทำให้ความสมเหตุสมผลในความเข้าใจมันมากขึ้นนะ แต่ถ้าไม่ตอบเลยแล้วไม่เคยบอกกันเลยเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะถูกเหมารวมว่าไม่เต็มร้อยอีกนะฮะ อันที่สองนะครับ เออ อันนี้ดี ตั้ง status ในพวก ไลน์ พวกอะไรไปเลยนะครับ ก็ว่าเราตอนนี้ busy ตอนนี้ออฟไลน์ หรือจะตอบทันทีอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้มันก็มีในส่วนของเทคโนโลยีที่ช่วยได้ สมัยก่อน เอ่อ ที่ตอนผมทำงานองค์กรเราใช้ เอ่อ BlackBerry เราก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะฮะ อันที่สามนะครับ ก็ต้องมีการ prioritize เรื่องสำคัญเร่งด่วนแบบมืออาชีพด้วยนะครับ ถ้ามันเป็นเรื่องที่เขาส่งมา แล้วเรารู้สึกว่าด่วนจริงๆ ก็ตอบสั้นๆกลับไปว่า เออ รับทราบค่ะ เดี๋ยวจะรีบเคลียร์ให้ภายในวันรุ่งขึ้นอะไรก็ว่ากันไป คือหัวหน้าเนี่ยบางทีมันมันสติแตกไง ถ้าเกิดว่าส่งอะไรมาแล้วเนี่ย ลูกน้องไม่รับทราบ แล้วก็ไม่บอกว่าจะทำยังไงอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดว่าแทนที่เราจะหายไปนะ ตอบเป็นแบบสั้นๆ แต่ดูมีเชิงดีกว่า แล้วมันจะได้ดูดีไม่ถูกตีความว่าไม่รับผิดชอบได้เช่นกันนะครับ สุดท้ายมันก็ต้องดูแลหัวใจตัวเอง ดูแลตัวเองบ้างนะครับ คือมันจะมีงานอย่างเดียวไม่ได้ไง เราต้องพักด้วยนะครับ อย่าเอ่อสร้างพฤติกรรมแย่ๆให้กับตัวเอง หรือว่าสร้างพฤติกรรมให้คนอื่นเนี่ยทำเรื่องแย่ๆกับเราได้นะฮะ งานน่ะสำคัญก็จริงนะครับ แต่ชีวิตด้านอื่นมันก็สำคัญเช่นกันนะครับ บทสรุปนะฮะ การตอบ ไลน์แชทเร็วๆเนี่ย มันไม่ใช่เป็นการวัดความทุ่มเทนะครับ การทำงานที่มีคุณภาพมากกว่า ที่พิสูจน์ว่าเราเนี่ยคือคนที่ทุ่มเทแล้วก็เป็นคนที่องค์กรควรเชื่อใจนั่นเองนะครับ อ่ะ ใครบ้างที่เคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ลองมาแชร์กันหน่อย แล้วก็เจอแล้วแก้อย่างไรนะครับ เผื่อว่าวิธีการของพวกเราเนี่ยอาจจะช่วยพี่ๆน้องๆที่ติดตามกันได้เช่นกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้